ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาพุงนะเวียงเชียงใหม่เด้อนาเด้อนาหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแหงแต่
ไอ้กอยมองแลพอแลและมองน้องไปกันใหญ่กับเปิ้นแลพัดบ่ได้ตัวคิดจะได้บ่ฮู้ละแน่
อยากให้ลองบ่าวเหนือดูสักกำจะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีถ้าอยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู
ก็ว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไปให้เธอลืมแสงไฟจากเมืองศิวิไลน้องปิ๊กไปลองคิดทบทวนดู
ไอเป็นบ่าวเหนือบุจุให้เจอว่าฮักน้องยิงขยอดให้มาแอบอิงให้แม่และน้องนี้เป็นพยานจะว่าขี้จุจะว่าขี้โวบ่ว่ากันขอให้น้องห่วงจันเปิดม่านใจดูสักที
ฝนพรำบนดอยมันอ้ายใจน้อยแต่ตัวมีไผ่กับแม่และเนาะเกือบตายแค่คิดบ่ได้ละลายไปแล้ว
ตกถึงใจอยากหูอีนางอยู่บ้านถึงกอดถึงน้องให้รอก็จะรอชูโอละนอคิดถึงจังเลย อยากให้ลองบ่าวเหนือดูสักคำสักคำจะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ จะไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีที่อยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู ว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไปให้เธอลืมแสงไฟจากเมืองศิวิไลน้องพี่ไปลองคิดทบทวนดู ถ้าน้องพี่ไป อ้ายนี้ยังกอยอยู่
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สลับคอร์ดที่ใช้ในเพลงอ้ายนี้ยังกอยอยู่นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมโดยส่วนตัวผมก็ชอบเพลงนี้มากนะครับ เพราะผมก็เป็นคนเมืองนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของเพลงให้วงน้องๆตัวนะครับ ผมเพลงน้องม่วนขนาดครับคอร์ดแรกครับ G ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง ในเพลงนี้นะครับในคลิปสอนนี้นะครับก็จะมีทั้ง 1 ห้องและครึ่งห้องแต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมในคอร์ดที่เป็น 1 ห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับในคอร์ดที่เป็น 1 ห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้อง ผมจะจุดแสดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงผมจะวงกลมสีเขียวจะเล่น ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดแสดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงผมจะวงกลมสีเขียวจะเล่น ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับก็ไปดูผมรอบที่2นะครับผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าดีดขึ้นลงยังไงบ้างนะครับ trick สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็คืออาจจะลด speed นะครับเป็นสัก 0.75 นะครับฝึกช้าๆตามผมให้ได้ก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ trick สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็คือเล่นอย่างมีความสุขห้ามเครียดห้ามท้อนะครับแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับผม NaJorn Chiangmai ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยไปเล่นด้วยกันเลยครับเพื่อ One, two, three, four.
แม่ยิงเมือง
ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลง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 ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง ลอง
อ้ายนี้ยังกอย
ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม